สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วย พระคำนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันในพระธรรมลูกาบทที่ สิบสาม ลูกาบทที่ สิบสาม ผมนำในข้อที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด นะครับแบ่งปันกับทุกท่านในหัวข้อที่บอกว่า หายโรคนะครับในวันสะบาโต หายโรคในวันสะบาโต เนื้อความตอนนี้เราพบว่าเป็นตอนหนึ่งนะครับที่พระเยซูคริสต์นะครับได้เข้าไป ในธรรมศาลาแห่งหนึ่งในวันสะบาโต นะครับแล้วก็ที่นั่นเนี่ยมีหญิงคนหนึ่งที่ถูกผีสิงมาแล้ว สิบแปด ปี หลังของหญิงคนนั้นโก่งนะครับไม่สามารถจะยืดตัวตรงได้เลย สิบแปด ปีแห่งความทุกข์ใจ สิบแปด ปีแห่งความทรมานจากผีจากอำนาจแห่งความมืดนะครับเมื่อพระองค์ทรงมองดูหญิงนั้นแล้วก็ พระองค์ทรง เห็นใจพระองค์ทรงสงสาร นะครับและจากนั้นเองพระองค์ทรง วางพระหัตถ์ของพระองค์บนนาง และ ในทันใดนั้นเองนะครับนางก็ยืดตัวตรงและสรรเสริญพระเจ้า หมายความว่าการรักษา ต่อหญิงคนนั้นที่ถูกผีสิงมาสิบแปดปีทำให้หญิงคนนั้นหลังโก่งไม่สามารถยืดได้เลยแต่โดยพระเมตตาโดยความรักของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงรักษาหญิงนั้น ให้หายสามารถยืดตัวตรงเป็นปกติได้และการรักษานั้นเกิดขึ้นในวันสะบาโต ทำให้นายธรรมศาลานะครับ ไม่พอใจ และกล่าวกับประชาชนว่า มีหกวันที่สามารถให้ทำงานได้แล้วก็ให้มารับการรักษาหรือพระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์ของพระองค์ได้ในหกวัน แต่วันที่เจ็ดจะต้องเป็นวันที่บริสุทธิ์วันที่เจ็ดเป็นวันสะบาโตเนี่ยก็ไม่ควร มีการรักษาเกิดขึ้นในวันสะบาโต นั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องราวและเป็นความสำคัญในตอนนี้ดังนั้นพระเยซูคริสต์ได้ทรงบอกกับนายธรรมศาลาคนนั้นว่าเจ้าหน้าคนหน้าซื่อใจคดนะ พระองค์ได้บอกว่า เจ้าได้เจ้าแต่ละคนเนี่ยได้ปล่อยวัวปล่อยลาของเจ้าเนี่ยออกจากคอกและพามันไปกินน้ำ ในวันสะบาโตมิใช่หรือ แล้วหญิงคนนี้ที่เป็นลูกหลานอับราฮัมที่ถูกซาตานผูกมัดไว้มาตลอดสิบแปดปีไม่ควรหรือที่รับการปลดปล่อยในวันสะบาโต นะครับแล้วก็พระองค์ทรงตรัสเช่นนั้นก็ทำให้ ปฏิปักษ์ทั้งปวงของพระองค์หมายความว่าคนที่เป็นศัตรูคนที่ไม่ชอบพระองค์อยู่แล้ว นะครับทำให้ได้รับความอับอายเข้าอีกนะครับแต่ประชาชนที่อยู่รอบๆก็ต่างยินดีและสรรเสริญพระเจ้าจากสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำการรักษาโรคในวันสะบาโต พระองค์ทรงรักษาพระองค์ทรงมองดูและเห็นความทุกข์ใจ พระองค์ทรงรักษาคนเจ็บคนป่วยหลายคนในวันสะบาโตซึ่งกฎธรรมเนียมปฏิบัติของ ฮิบรูชาวยิว สะบาโตเป็นวันที่บริสุทธิ์ดังนั้นไม่ควรจะกระทำสิ่งใดก็ตาม เพื่อให้วันนั้นเป็นวันที่บริสุทธิ์และเขาใช้ข้อนี้ในการโจมตีพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์กำลังกระทำผิดกฎ วันสะบาโตของเขา พระองค์ทรงถามกับเขาเหล่านั้นขนาดท่านนะครับแต่ละคนที่นำปล่อยสัตว์ออกจากคอกไม่จะเป็นวัวเป็นลา ยังให้เขาไปหากินเองสามารถให้ หาน้ำดื่มเอง ในวันสะบาโตได้แล้ว ผู้เป็นคนผู้ที่เป็นมนุษย์ ทำไมเจ้าถึงแล้งน้ำใจทำไมเจ้าถึงไม่ยอมรักษาเขาให้หาย ในวันสะบาโต การมาของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมาเพื่อจะให้กฎเกณฑ์บัญญัติ ครบถ้วน และการรักษาให้หายของพระองค์ในวันสะบาโตเป็นการรักษาชีวิตของคน ดังนั้นกฎเกณฑ์หรือบางอย่างที่มนุษย์เราพยายามสร้าง เพื่อจะให้รู้สึกว่าวันนั้นหรือสิ่งนั้นหรือเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องที่มีพิธีเป็นเรื่องที่มีกฎเกณฑ์ที่ดูน่าเชื่อถือ แต่บางครั้งการที่กระทำอย่างนั้นกลับกลายเป็นเรื่องที่เรายึดติดกับบทบัญญัติจนเกินไปจนไม่สามารถแสดงความรักจนไม่สามารถจะ ให้ความรักให้ความเมตตาต่อ ผู้คนได้เลย ดังนั้นพระเยซูทรงรักษาหญิงโก่งคนนั้นในวันสะบาโต หลายคนที่ไม่ชอบพระเยซูแล้วจึง เหมือนได้รับความอับอายและ สร้างความโกรธแค้นความเคืองใจไว้ในใจ นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นพี่น้องครับในเช้าวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า พระองค์ทรงสำแดงความรักของพระองค์ ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ ที่อยู่เหนือสิ่งที่มนุษย์คิดว่าทำไม่ได้ที่เป็นความผิด แต่พระประสงค์ น้ำพระทัยของพระเจ้าการช่วยเหลือคนการสำแดงความรักต่อผู้คน จำเป็น ในทุกๆวัน ไม่จำเป็นต้องทำวันจันทร์ถึงวันไม่ต้องทำถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้น แต่ยิ่งเป็นวันอาทิตย์เป็นวันสะบาโตเป็นวันที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ ไม่เพียงแค่เราสรรเสริญพระเจ้าไม่เพียงแค่เรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันใช่ไหมครับ แต่เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราสามารถจะสำแดงความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตผ่านทางโครงการผ่านทางกิจกรรมที่เราทำมันจะเป็นการช่วยเหลือสังคมหรือคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติจาก สถานการณ์ในปัจจุบันในสถานการณ์โควิดเราก็ยังคงสามารถช่วยเหลือและกระทำได้เพราะจุดประสงค์คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราเอง จะสามารถ สำแดงความรักได้ในทุกๆวัน ไม่ต้อง จำกัดว่า เฉพาะวันจันทร์ถึงวันเสาร์หรือเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับหรือเราจะเป็นคริสเตียนแค่วันอาทิตย์เท่านั้นส่วนวันอื่นเรากลับไปใช้ชีวิตในโลกนี้ก็กลับกลายเป็นคนของโลกไปแต่พอวันอาทิตย์เข้าโบสถ์ดูเหมือนเป็นคนที่รักพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่ได้ประสงค์ให้เราเป็นเช่นนั้นด้วยเหมือนกันนะครับให้ทุกๆวันเป็นวันที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้ทุกๆวัน เป็นวันที่เราสำแดงความรักของพระเจ้าด้วยเหมือนกัน เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ด้วยถ้อยคำของพระองค์ด้วยสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ พระองค์ทรงรักษาหญิงโกงหญิงหลังโกงคนนั้นให้หายในวันสะบาโต ซึ่งด้วยความเมตตาด้วยความรักด้วยความห่วงใย ที่พระองค์ทรงเข้าใจความทุกข์ทรมานของหญิงผู้นั้นที่อยู่ภายใต้ความมืดถูกครอบงำมาแล้วสิบแปดปี พระองค์ได้ทรงปลดปล่อยเขา ให้พ้นจากอำนาจมืดอำนาจแห่งผีมารซาตาน และประทานชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงโปรดสอนและช่วยนำเราทั้งหลายในการที่จะสำแดงความรักของพระองค์ ในทุกวันเวลาที่เราจะไม่เป็นผู้หนึ่งที่ยึดติดกับกฎเกณฑ์บทบัญญัติจนลืมความรักจนลืมที่จะละเลยการแบ่งปันการถวายเกียรติแด่พระเจ้าไป เพราะความรักหรือการใส่ใจผู้คนเป็นพระประสงค์ที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เรากระทำต่อผู้ยากไร้ต่อพี่น้องต่อศัตรูของเราด้วยและโดยเฉพาะคนที่ได้ รับความเดือดร้อนจากการครอบงำหรือการ เล่นงานของอำนาจแห่งความมืดพระองค์ทรงนำการปลดปล่อยโดยนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อให้เรากระทำขอบคุณพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอและขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วอย่าลืมติดตามและ รับชมนะครับทาง Facebook ในทุกๆวันด้วยนะครับ เจ็ดโมงครึ่งพบกับวันต่อวันได้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ